อะไรครับขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้ก็มากลับมาอยู่เกม Kamen Rider Battride War Sousei อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค <laughs> ไม่รู้จะคือขี้เกียจ run part อ่ะเดี๋ยว run part ผิด นะก็ดูจากตัวเลขเอาแล้วกัน <laughs> โอเค วันนี้เราไปต่อกับคิบะกันดีกว่า หลังจากที่ part ที่แล้วเราต่อกับเดนโอมาอย่างเดือด ผมว่า อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ
みんなは俺が守る。
มันขึ้นมาให้ขนาดนี้ ราชาก็ต้องเจอกับราชาใช่ไหมล่ะ นี่มาแล้ว ถึงแม้โอ๊ตภาคนี้อาจจะสู้
ああ、もうしつこいな。
วิธีการสู้แบบมันขัดใจนิดหน่อยก็เถอะ
手伝わせてください。
ปกติโอ๊ตแต่มันจะเล่น combo ง่ายกว่านี้
次はどのメダルでいこうかな。
มันจะเล่น combo ง่ายและสนุกกว่านี้ กวาดให้หมด ไม่ยาก โดดลงไป ด่านที่คุณเคยนี่ว่า ทางไหนเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน อะไรอะ ลูกบอลวิญญาณ <laughs> กระสุนวิญญาณ สปิริตกัน
ファンガイア。
อ๋อออกมาจากคิบะเหรอ
嘘だろ。
อุ้ย เซยา โอ้ย เซียนยาไม่ใช่ คาตาคิบะ เอาไลออนเหรอไม่เป็นไรไลออนก็ได้ไวดี เอาให้มันจบ ไม่จบ โอ้ยโอ้ยสติสตัน เฮ้ยอะไรอ่ะ ไอ้ข้างบนคืออะไรอ่ะ ติดสองอันติดสามอันแล้ว เวลาโดนไอ้ไฟม่วงเนี่ยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยทำไมใช้นี่ไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้ อ๋อมันบล็อกเหรอ อ๋อมัน nerf เหรอ
みんなのために負けるわけにはいかないんだ。
แป๊บนึงขอหายก่อนได้ไหม อ๋อมัน nerf มัน nerf แป๊บนึงนะ โอ้มันถ้าโดนไอ้อันนั้น อ๋อมันมี nerf เป็นระดับด้วยอ่ะ มันเป็นคันจิอ่ะอ่านไม่ออก แต่น่าจะเป็น nerf แหละ พระจันทร์อย่างนี้นี่ไงมาแล้ว ราชาแฟนแกอา
いつか僕の音楽でみんなを幸せにして。
あなたと戦うつもりはないです。
อี อี นี่ อย่าคิดว่าจะลอยตัวไปได้นะ อุ้ย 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 ร่างนี้ก็เล่นไม่ค่อยถนัดหรอกเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอ
どうしてこんなことを。
ร่างนี้เพิ่งเคยเล่นแค่ภาคนี้ภาคเดียวนะภาคอื่นไม่ค่อยมี โอ้ย ไลออน รัตตุรต้า ความไวเป็นของปีศาจไอ้น้อง อือ
負けられない。みんなのために。
โอ้ย มันชาร์จช้าเกินอ่ะ มาจะดอง ไปแล้ว
これくらいのことで。
เฮ้ย เซย่า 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 โอ้ย โอ้อะไรวะ มึงขัดกันอยู่นั่นแหละขัดจนสะอาดแล้วพอใครยิงวะ
よし。
กูจะเอาให้หมดอ่ะ เดี๋ยวก่อนซาโกโซ เดี๋ยวเจอซาโกโซ ไม่ไหวละ อุตส่าห์จะไม่เล่นซาโกโซแล้ว ไอไฟสีม่วงนี่ก็สลอนหน้าเหลือเกินลอยไปลอยมา หน้า กูว่าอยู่แล้วมันต้องลอยมาโดนกู ขับรถ เอาละ โอ้สวัสดี มาถ่วงเวลางั้นเหรอ
今の俺は機嫌が悪い。俺は王と
มาสู้กับสีแดงด้วยกันสิ
を守る義務がある。
นกยุงละแพงหาง ไม่บล็อกเลยเหรอ
俺に逆らう。
มาดูร่างสุดยอดของฉันกันดีกว่า แวมไพร์น่ะมันอยู่ในผนึกก็พอแล้ว แป๊บนึงนะ ออกมาซี่ออกมาซี่ออกมาซี่
バカな。
ปักขนา
やるじゃないか。
เอาขึ้นไม่ได้แล้วกูจะไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงสัญลักษณ์ช็อกเกอร์ก่อน ไอ้ part ก่อนที่เราเห็น เราก็ไม่ได้เข้าไป ขับรถไปได้ไหม ช้าเหลือเกิน ขับรถก็ไม่ได้เร็วขึ้นเลยนะมันแค่นี้เฉยแค่เท่เฉย ฮึบ
こよく決めやがって。
終わりだ。やれることをやるだけだ。
เอ้า โหแล้วมึงไปอยู่ข้างนอกทำไมอ่ะ ช็อกเกอร์ เราขอจัดการพวกนั้นก่อนได้ไหม จัดการพวกกีกี้ก่อนมันจะได้ไม่มาก่อกวน เนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกวิซาร์เนี่ยยิงเก่งเหลือเกิน อือ อ้าว ก็ไม่ได้เก่งอะไรนี่หว่าทำไมเป็นตัวพิเศษวะ เอ้า กูจะเอาจะดอได้ชาวอุตาเฉยเลย อะไร ชาวอุตาเล่นดีกว่า เขาจะต้อง จบแล้ว
大事な人がいるから頑張れる。
คือล่าง ไปไว้ได้ยังไงอ่ะ นี่มันเห็นไหมมันเขียนบล็อกหมดเลยอ่ะสองทางอ่ะ แล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย มันมีทางมาว่ะเอ้ยกล่องทอง ขอบคุณครับ นั่นไงเห็นไหม นั่นไงตรงที่ที่คิบะอยู่ใช่ไหม คิบะมันจะอยู่ตรงช่องนั้น แล้วขึ้นไปยังไงวะ นี่มันมีทางตรงตึกนี้ ชึบลองไปดู เอ้ยข้างบนมีกล่อง มีกล่องแสดงว่ามีทางเดี๋ยวกูกากบาทครบ4อันแล้วรอก่อนรอให้มันหายก่อน โอ้ แล้วกูใช้ท่าอะไรก็ไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย จบ เอาล่ะ นี่ไงล่ะ มีกล่องแสดงว่ามีทาง ตรงนั้นไงล่ะเอ้ยโอ้ล่วง เก็บมั่วเก็บซั่วเลยที ชึบ โอ้ เอาล่ะ ข้าม เฮ้ยข้ามมันไม่ได้หรอ ตอนนี้มันติดมันตันอ่ะ เอ๊ะ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห ชัดแล้ว เข้าทางนั้นชัวร์แล้วกูจะเข้าไปไงอ่ะ เฮ้ย กูจะเรียกรถกูกดผิดอัน เอ้านี่ไง ไหนๆก็แปลงไปร่างสุดยอดแล้วก็บินเข้าเลยแล้วกัน โอ้โหแล้วร่างสุดยอดกูมาหมดตอนเข้ามาเจอหน้ามัน ไม่น่ารักเลยนะคิบะ
僕も負けてられない。
โอ้โหใจเย็นพ่อหนุ่ม เฮ้ยใจเย็นดิวะ ใจเย็นพ่อหนุ่มเฮ้ย ใครเลือกคอมโบเนี่ย คอมโบมั่วไปหมดเลย
どうしてこんなことを。
ใจนี่มาจ้า โอ้ย พระ ถ้าลำพังสู้เฉยๆไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้ม่วงเนี่ย พอแต่คลิปอะ พี่
僕の道を歩きたいんだ。
ได้เวลา อีอ่ะ
まだまだ楽しい時間は終わらねえみてえだ。
จบสักที
俺が欲しかった力、こうすれば手に入ったんだ。
นี่ <sighs> ยังเหนื่อย อะไรอะล็อกอะไรอะ อุ้ยปลดล็อกร่างคิบะไม่ ร่างรวมว่ะ ยำรวมมิตรเลยอะ โอเคโอเค ไปต่อดีไหมไหนๆก็จะ Decade แล้ว อ่ะ ตอนนี้วันนี้ part นี้เวลาเหลือไปต่อ Decade ก็ได้นิดนึงถ้า Decade ใช่ไหม Decade มันก็ต้องคูกะอ้าวอ๋อมันมีคูกะอยู่แล้ว เดี๋ยวนะมันเอาไป2ตัวใช่ไหม ใช่ มันเอาคูกะกับ Decade ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอา Ghost ไปเล่นแล้วกันรอบนี้ ไปกันเลย เฮ้ย
こうなった以上、戦ってみるか。
อะไรกัน
依頼は分かった。俺に任せろ。行くぜ。
มิกิเซ่ ยังเปลี่ยนร่างไม่ได้อีกเหรอ
命燃やすぜ。
เอาล่ะ ไหนล่ะทีเนี้ยอยู่ไหนวะ
俺に戦いを挑もうなん
อ๋อ โทษทีใจร้อน
ああ、それぐらいはやってもらわないとな。
ช็อกเกอร์ ไอ้เจ้าพวกช็อกเกอร์ ตัดจบ Smart Brain เอาไปตรงนี้เหรอ ไม่เป็นไรกวาดให้หมดได้แหละ
雑魚ばかりだな。ここはお前に譲ってやる。
เฮ้ย มีปีศาจด้วยเหรอ กุรอนกิ อ้าวแค่นี้เหรอ กุรอนกิออกมาแค่นี้เหรอ อะไรวะ กูนึกว่าจะหนาสักหน่อย เลือดพอๆกับกิกกี้เลยเอามาเป็นตัว target เฉยๆ เฮ้ย กล่องทอง เนี่ยพอเป็นพื้นที่โล่งอย่างเงี้ยหากล่องทองง่าย ยาก คุกะ
俺はこれ以上誰かの涙を見たくない。
อืม อืม เลือดไม่ลดเลยนะนายจะโกงไปไหนน่ะ อืมอืม ฉันเปลี่ยนร่างไม่ได้เท่านั้นแหละ อือมุซาชิ ใช่ไหมวะ วิญญาณที่เราเอามาคือมุซาชิป่ะ แต่แถวนั้นแหละ มีไม่กี่คนหรอกมุซาชิโคจิโร่มี อะไรนะ เรียวอะไรเรียวๆอ่ะเออ ซากาโมโตะโยมะเออ อืม อืม
こっちだ。
อีหยะ ไปแล้ว
ユウスケ。
ยูสุเกะ
すごいな。
ชิไปไม่ได้งั้นเหรอ ใช้ทางลัดไม่ได้สินะ ไปเลยยูนิคอร์น
行くぜ。
อีกแซ่
俺にもやらせろ。
อี
俺がみんなの命を守る。
ย่า อืม
やるな。
Lock on
英雄の力
โอ้ย
見せてやるぜ。
โห
命燃やすぜ。しびれるぜ。
หนากว่ากิกกี้หน่อยนึง อือ
決めやがって。
อ้าว
さあ、次はドイツだ。
さて、片付けるか。なるほど。大体は
อย่าชาร์จงั้นสิ รู้สึกไม่ดีเลยอ่ะ
俺たち強くなってる。
อือ ชิ มาสอง มันมาลุมอีกแล้วอ่ะ อย่าไม่เปิดแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไม่มีใครยอมใครเลยอ่ะ โอ้ย แต่ยอมกูเถอะ อุ้ย เดี๋ยวใจเย็นเว้ยใจเย็น ซึกษาใจเย็นซึกษาไอ้เหี้ย <laughs> อุ้ย อู้อู้อู้ อืม โอ้ย คิดถูกคิดผิดที่เอาตัวนี้มาวะเนี่ย ลืมไปว่าโกสมันเปลี่ยนร่างไม่ได้ไงมันเล่นได้ร่างเดียว ที่เหลือต้องเดาว่ามันจะเปลี่ยนร่างไหนให้เรา ไม่ไหวแล้วว่ะ อะไรใช้ได้ต้องใช้แล้วตอนเนี้ย โอ้ย
アナント、命の炎は
จบสักที จบ ไม่จบหรอกเหลือดีเคทยังไม่จบ ซึกาซะ
オメガトライブ。
ซึกาซะพอไม่มีพวกแล้วบล็อกเก่งเลยนะ ไม่มีพวกแล้วบล็อกเก่งขึ้นมาเลย โอ้ย โอ้ย ไม่หรอกดีเคท โอ้
オメガトライブ。
อืออืออือ มันจบแล้วซึคาสะ ย่า โอ้ เหนื่อย
まだまだ楽しい時間は終わらねえみてえだ。
みんなの命を守るため、みんなを生かすために、俺は戦う。
จบแล้วทุกคน อะไรอ่ะคิบะ อ๋อ แล้วก็วิซาร่างวินฟอร์ม โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยชิบหาย โอเคทุกคน พอละวันเนี้ย โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หนักเอาอันสุดท้ายเนี่ย ไออันแรกยังพอว่า คิดว่าอันที่สองมันจะง่ายไง โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ไว้เจอใหม่ไว้ว่ากัน see you.